อนุโมทนาบุญเจ้าภาพ
ยกเข้าไป
ถวายอาหารพระเถรานุเถระนะครับ
เออ
โยมเจน้อยกับเฮียรันนะครับผม บรรยากาศเพิ่นกำลังแต่งอาหารครับผม ถวาย
มา
อาหารครูบาอาจารย์ครับ
เอาโชเฟอร์ โชเฟอร์ก็ต้องอย่างนั้นแล้ว โชเฟอร์เขาก็ยากดิ
ในห้องแอร์ครับผม
ฮะ เอาก็ต้องมาพบกันได้มั้งมันที่ยากเลย
เอาข้าวไปสองที่เลยไปมุมด้วยที่น่ะ
บรรยากาศครับผม เราไปดูด้านหน้าครับผม
มุมโน้นน่ะ
เพิ่นกำลังเตรียม อ๋อไปเลยเส้นเส้น
น่ะมุมโน้นน่ะ
<laughs> บรรยากาศเพิ่นกำลังเตรียมอาหารครับ
อ่าเบรกเข้าไปงั้นแหละ
ประเด็นคำถามก็อยากจะถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ได้ที่
ในฝ่ายของพระคุณเจ้านี่ไม่ ไม่มีคำถาม
อายกกับข้าวไป
เพราะว่าทาง วัดเราเนี่ยเป็นงานที่
ข้าวมีเยอะแยะ
เปิดโอกาสรองรับอยู่แล้ว เปิดโอกาสให้ ชาวบ้านส่วนราชการได้เข้ามาใช้พื้นที่
เลยทีเดียวเลยบอก ทีเดียวเดียวเลยบอก
ก็อยากจะถามไปถึง ตัวแทนชาวบ้าน โรงเรียนแล้วก็ส่วนราชการอื่นๆนะครับว่า
ปลามีสองตัวยกไปเถอะ ปลาอยู่ตรงนี้สองตัวยกไปเลย
อยากจะให้เล่าให้ฟังนะครับ ส
จะโต๊ะละตัว
ั้นๆนะครับว่าได้มาใช้ประโยชน์อะไรใน
ไปเอาไม้สองตัว
พื้นที่ของวัดบ้าง
ไปเอาไม้เอกปลา
ตัวแทนชาวบ้านก่อนครับ
ไปเอาไม้สองตัว
ยังเผาอยู่ เอามาอีกสี่ตัวเออโอเค
ยังไม่ได้ตำครับ
จะลาบเป็ด ลาบเป็ดอร่อยด้วย
เป็ดดับเป็ด
อืม
แซ่บแซ่บ
<laughs> อร่อยอร่อย
พอแล้วมันต้องใส่เยอะต้องตรงนู้นอีกนะ ได้ได้ได้ต้องได้ที่
ครับ
อีกสองโต๊ะน่ะ
แซ่บแซ่บครับ
อุปโลก
ของหวานครับผม
นะครับทุกกิจกรรมในวัน
มรณามทราบ
ทางศาสนา นะครับทางชาวบ้าน ทาง
เอามายกกับข้าวนี่ไปตั้ง
ที่วัดอำนาจนะครับ
ไป นู่น
เวลาเราจะจัดกิจกรรมไม่ว่างาน
จานละที่
นะครับ ที่
ที่ละจาน
ธันวา นะครับ
ไอเนี้ยที่ละตัว
นะครับทางท่านพระครูได้กำหนดทุกปีนะครับงานเข้าไปวัดประจำชาวบ้าน
อ่ะ
บริเวณบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับมาร่วมกันทำกิจกรรม งานสิบวัน นะครับ
เอาทีละจาน
ในงานเข้าไปวัด นะครับทางพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน
กับข้าวเยอะแยะ
ร่วมกัน
ข้าวเหนียวออกมาน่ะ แบ่งมา
เสียบบ่ล่ะครับ
นะบ่บ่กินหลายนะ
อ๋อบ่กินหลายโอ้ยเต็มเกือบเต็มตัวนี้โอ้ย
กินหลาย แซ่บจ้ะแซ่บ
<laughs> บรรยากาศโรงทานครับผม อาจสิห้าห้าจังหน่อยมื้อนี้มาเอาบุญน้ำกัน
จ้า
จากทาง
อาจารย์ไหนสิ
โอ้ ฮะ
เจ้าไหนสิ
แสดงชุดแรกเสร็จแล้วเมื่อ
คอยก็เอาเขาคั่วอยู่ทุกไป
ผู้ใดตำผู้ใดตำ
ดำเนินการปุ๊บมีการ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
โอ้ยจะดึงที่ล่ะ
เย้ เอามันฉันเลยอยู่แต่
โอ้ยเอาโหลดเอาโหลด ขอมาทายบางสิให้กำลังใจแม่แม่แม่พูดใจบุญ เออ
อารมณ์ก็เลย
เอาเขาว่าถูกต้องบ่ล่ะ
ฮะ
โอ้ เอาคือเบิดล่ะ
ลวกว่าห้านลวกว่าห้าน
ตามมองมันเดือดค่ะ
ทาหมอเดือด
อ๋อ
ย่างอีกหลาย
กันค่ะอาจารย์ ค่ะ
โอ้ครับผมครับผมโอ้มันเข่าคิ้วถ่ายล่ะ
เขาคิ้ว
<laughs> รอไปก่อน
เขาคิ้วรถแล้วเพิ่นนั่นน่ะเนี่ย
บรรยากาศลงท่านครับ
อาจารย์หามรัดคิ้ว
บรัดคิ้วดอก
มามีจ้า
ข่อยมาถ่ายคลิปไปซื้อโอ้มันมันเข่าแถวถ่า
เอาลูกเด่นเขาไปใส่ขึ้นไปเห็นนักเสีย
บรรยากาศ
หลวงพ่อพระครู
เงี้ยไหนล่ะ
ท่านก็มีความ
เงี้ยใส่
เด่นหน่อยน่ะล่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นเลยบ่เห็นมันเห็นผ่าน ไปไปบอกมัน
ไปบอกค่ะแม่พอดีน้ำมัน
มามีน้ำ
บ่เห็นแล้ว
จ้าจ้าจ้า
บรรยากาศลงท่านครับ
จากก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าวาด จาก วัดจากพระสงฆ์ก็
มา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 เบิ่งฝีมือในการผัดข้าวครับผม
ทำต่อ
แต่ว่า คือเฮียแท้เนาะ <laughs> อ่าเบิ่งครับผัดข้าวอุ้ยหม้อบักใหญ่เลย อันนี้ข้างๆนี่ให้กำลังใจเด้อครับเนี่ยเบิ่ง <laughs> บรรยากาศครับผมโอ้ ฝีมือมันเฮ็ดโอ้ ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ บรรยากาศครับผมโอ้อยู่เบื้องหลังก็มีแต่ มาเบิ่งผู้อยู่เบื้องหลังครับตำบักหุ่ง สองโคกบนตัวนี้โอ้โตโตโอ้สามตัวนี้ เออบรรยากาศ ก็จีตำบักหุ่งตำแล้วแล้ววะนี่
น้อยเอาหมอมาเลย
โอ้บักพริกบักพริกพี่น้องเอ้ยบักพริก
น้อย
สอนปลาแดกปลาแดกปลาแดก เนี่ยโอ้ผู้ตำมีแต่ผู้คักๆได้นี่เนี่ยเบิ่งล่ะ ต้องชิมก่อนอยู่แล้วนี่เนาะ
ซิมก่อนค่ะ
โอ้ หอมปลาแดกครับผม
พบได้พบนั่นบ่เหลือมาบ่
โอ้
แซ่บแซ่บ
บรรยากาศครับโอ้
แซ่บแซ่บแซ่บค่ะเด้อ อาเพ่
โอ้อันนี้ผู้แผนกฝานครับผมแผนกฝาน โอ้ ฮะ บอบอข่อยมาโอนอัวซื้อดอกมาเบิงลงท่าน จัดแบบปุ๊บปั๊บนะผมโอ้อนุโมทนาบุญนำ อันนี้เขาพัดแล้วแล้วแล้วโอ้ บรรยากาศครับผม
ท่านไม่ได้เป็น หลัก ถ้าทำยังไงให้สมบูรณ์รูปแบบ แล้วก็มีการสร้าง
หอมไม่ห่วยเลย
การพัฒนา
ห่อนๆครับผม
ปรัชญา
เอากระทะไหม
พอเพียงสร้างอาชีพ
เอากระทะไหมเอ้ย
แล้วก็มีการ
บรรยากาศโอ้เพิ่นกำลังตัด
จ้า
โอ้
เอาคือยืนไปโดนๆอยู่บ่ ยืนบ่เอา อันเฮ้ยทั้งผีเรื่องหัวแถวอยู่ผีเรื่องหัว เพิ่นยืนแต่เขาว่าหันสุกผีหัวแถวอยู่ผี
ไหลดอกไหลดอกท่าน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  บรรยากาศลงท่านครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า <laughs> อาจจะอุ่นอัวในจักหน่อยเด้อ <laughs> มื้อนี้มาอุ่นอัวนะครับโอ้ใส่น้ำมันหลายอยู่ตัวนี้ บรรยากาศ เกี่ยวได้ล่ะ บ่เห็นแล้วมันอยู่ข้างในบ่บ่หูเลย บ่รู้ บ่หูแล้ว บรรยากาศด้านหลังครับผมอาจจะ กวนในจักหน่อยเด้อมื้อนี้โอ้
ด้านหลังในบ้านนี่เข้านาละเข้าหลัง
โอ้ เอียงล่ะ
ขอเชิญให้การ ถวายความร่วมมือ
โอ้ยังเข้าแถวอยู่ตัวนี้
เข้าแถวค่ะลวกบ่ทันกะ
โอ้ ลวกเส้นบ่หรือลวกหยัง
ลวกเส้นเปลี่ยนน้ำไหมอาจารย์อาจารย์เปลี่ยนน้ำไหม
ขอถือว่า
เพราะว่าน้ำเก่ามัน
โต อนุโมทนาบุญนำเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเข้ามา
สาธุเจ้า
อ๋อ
เฮ็ดบุญกับเสียนกับสายกับสมาเป็นเสียนเป็นสาย
บรรยากาศ ด้านหลังครับผม
ในส่วนของสำนักงานพุทธศาสนา
เส้นขึ้นหลายเนี่ย แผนกลวกลวกมีผู้เดียวครับ <laughs> ขาเนี่ยจักหน้อยครับว่า
เข้ามา
โอ้เขาแถวเงาเงาเลยตัวนี้ <laughs> บรรยากาศลงท่านครับผม เหม็นไฟลอตเตอรี่พร้อมอ๋อ อ๋อ บรรยากาศอันนี้สิครับหรือบ่เนี่ยให้จังไหน
โดนได้เว้ย
อ้าว
จะสิกลับกันเนาะ
โอ้เอาบุญกับใจเย็นๆตัวเนาะ <laughs> พยายามไปยามอันนั้นก็ยังได้อยู่เนาะ สวัสดีครับเพิ่นเป็นโรงทานไอติไอศครีมสองถัง นี่ครับ
สิริวัล
บ่
สิริวัล
ไปเบิ่งในเพจเอาเด้อครับเด้อเพจวัด <laughs> บรรยากาศมาเบิ่งมาถ่ายคลิปโรงทานไอศครีมครับ อ๋อ
บ่เบิ่งหยังไอติมเลยข้าวเหนียวนี่เดี๋ยวไม่ให้เขาอยู่ทำ
บรรยากาศ
กูจะไม่ให้เขาอยู่ทำ
โอ้ใส่ข้าวเหนียวอยู่ป่ะ
ใส่อยู่
โอ้ใส่ใส่ให้ชิมได้สัน โอ้
ยิบเอา
หยิบเอาใส่นุ่มบ่ล่ะโอ้บ่ใส่เนาะโอ้ยบ่มีนุ่มใส่
บ่นุ่มบ่ใส่ นี่หมดอายุแล้วค่ะ
อ๋อจะใส่นุ่มจักหน่อยสิหวานหอมนี่ <laughs> ไอติมครับไอติม อ๋อมาเบิ่งโรงทาน
ไอติมกมห้าค่ะเปื่อยนะคะ
สองถัง เอาเบิดเอาบ่ถังหนึ่งเบิดเอาบ่ถังหนึ่ง
ค่ะยังยังไม่เปิดเลย
โอ้ ยังไม่เปิดห่วย บรรยากาศครับผมเบิ่งบรรยากาศเพิ่นมาเข้าแถวกินไอศครีมครับ บรรยากาศอ๋อก็มีแต่ผู้ชายแท้ <laughs> บรรยากาศ ไอศครีม เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพครับผมมื้อนี้ โอ้สองถังพุ่นดิสิเบิดยามใดเนาะบัดนี้เนาะ
บ่หมดแกเมื่อ
บ่เบิดก็แก่เมื่อ
ยายจะเอาใส่ดาวอันนี้
โอ้รถจนเงื่องครับพี่น้องเบิ่งรถจนเงื่องข้างนึง
จะบ่ได้เลย
น้ำหนักมันอยู่ท้ายคือ โอ้
เออปันกันไปทั้งนี้แน่ทั้งนั้นแน่
เบิ่งบรรยากาศครับ
เออใจเย็นเด้อผู้ยืน เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งหนีเด้อ ใจเย็นใจเย็น